สบายดียื <c oughs> นอยู่บนเดนอ๊ะใส่หูฟังเอาน้องมาหน,น้สบายดีพี่น้องอฟซีทุกคนเดอ้อเมือเดือสิบเป็นคลิปวันที่สามเนาะอันนี้กายังใส่ชุดเก่าเพราะว่าคลิปตรงเว้นนี่จบตอนเที่ยงเนาะ,ะกาสิมมาไลงานให้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเเาะแมนไ,มไดค่ะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะวะ ข้น,นี้กามีคนเขามาเพิ่มเนาะเพิ่มมาอีกสองคันรถเนาะมือนี้ค่ะแต่ว่ามูมีทีนอดพี่น้องเอ้ยคนเก่ากับบทันไไปเนาะเพราะว่าเพิ่นกับเคียงขัดเนาะส่วนนี้ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วงที่ต้องเริมเคียงขัดเนาอ,อยันมันระบาดอีกรอบสองเนาะกับไตยต้นพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ให้รัฐบาลให้ประชาชนเนาะอี่ตนทั้งสองทุกๆคนเนาะทุกๆคนที่เจอแบบนี้เนาะมันกะเป็นยังที่เฮาบอกว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกเนาะอุะ้พยายามอยากให้เกิดขึ้นแต่มันเกิดเกิดเดฟพี่น้องคนมาใหม่พักดูหันแดดแล้วคนที่ไปถ่ายพี่น้องบ่เพิ่นนะมีที่นอนที่อยู่อยู่บ่ คืออันนั้นมีตาสีว่าเจ้าหน้าที่เพิ่อนโบซอยเหรือเท่านั้นเท่านี้เนาะกับมีบางคนก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ืิว่ารัฐบาลน,นั้นเพิ่นกระถุ่มเทศจากการเบิ่งแย่งประสาทนกกนี่ก็ห้ายเนาะรลายห้ายเนะาะกามันก็เป็นทั่วหลกเนาะพี่้อง ไก่อีตนเนาะอีตนพี่น้องประชาชนอะไรกอีตนนทึ่งนัดทึด่งพนักงานเนาะผู้เพิ่นเหตุงานให้ประชาชนเนาะพิ่นก็มาย่างแจกเข้าตะละมือเนาะกับเข้ากับน้ำเพิ่นก็ให้กินดีพี่น้องเพิ่นก็เลียงแบาบว่บาก็โอเคเนาะข้าน้ำเห้ก็บ,บ่ได้ซื้อนะเพิ่นกับเบื่องแงงประชาชนไดไจแต่สีเนาะ แต่ถาว่าเป็นไปไรกะถ้ามีเต็นก็คือสีด,ดีเนาะเป็นเต็นยางะนะเต็นเต็นพลาสติกขนาะเนาะไม่ว่าถ้าพระชาชนมาหล่สินะมันก็นม่มีีมองนอดนมองอยู่เนาะถ้าเพ,เพิ่มเต็นรื่ว่ายางนี่กะใจงบเพิ่มขึ้นเนาะแต่ว่าถ้า เพิ่มหล้ก็ดีได้เนาะประชาชนกัซิโมอะไรอยู่กันแออัฐนะถ้าว่าเป็นไปไหลายเนาะแต่อยากให้เพิ่มพื้นที่มันก่ะก,กวงอยูเ <c oughs> นาะกวงไล่เติบอยู่เนาะถ้าว่าเพิ่มขึ้นมาอีกกะประชาชนกัซิมีมองอยู่อยู่แต่ก่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อสูสูเนาะ อยู่ทางประเทศใดก็ทุกคือกันเนาะลำบากอ้อนโควิดคือกันเนาะที่คอยเห็นเอฟซีทักมากอะเป็นกับลำบากคือกันเนาะบ่ว่าเป็นอยู่ประเทศใดก็ติดโควิดคือกันเบิดสิมาให้พี่น้องเบิง์ดเออกะขอบคุณขอบใจพี่น้อง FC เอฟซีเอที่เข้ามาให้กำลังใจเนะาะเมนีแม่มหา ดีใจข่อยก็ดีใจเนาะไน้เจพอพ่อแม่ไอเอ๋น้องแล้วกตมันกเนเนะเป็นไพ่เนาะเป็นไพ่ที่ว่าว่าไพ่ธรรมศาตร์เนาะที่เฮาช่วยเรือกันไหนเนาะพี่น้องประชาชนเล่าหรือว่าทางไหนให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะพี่น้องในช่วงนี้เนาะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ ให้ประชาชนให้รัฐบาลหักกันแพงกันเอ็นดูกันเนาะมองดูกันด้วยสายตาเอ็นดูเนาะสายตาม,มีความหักเอ็นดูกันเนาะหักกันประชาชนเล่าเนาะหักกันแพงกันเนาะในส่วนที่มันเป็นเกิดปัญหาจังสี่เนาะกับบุมีภัยอยากไหนเป็นหรอกเนาะตาไพทีสรอยกันบบไหร ให้แบบนี้คือเฮาอาชีซ่ซอยเรือกันไเนอกีน่น้องเบบึงนี่เป็นผักเห็นบ่เห็นบลเห่นบล่าย u t u b บเห็นบ่ยยน,บนี่ไพ่การขาดแคลนอาหารหรือว่าเป็นโลที่โบคุณแหงที่แบบว่าเป็นไพ่ธรรมชาตินอะเขาสามารถซอยเลือกันไน้ บบไล่กันหน่อยเนาะที่คุทธเจ้าเพิ่นบอกแต่ว่าไพยที่ชอวยเรือกันโบไล่นะ่ะก็คือความแก่ความเจ็บความตายเนาะไพที่มนุษย์เทวดาทั้งหลายหรือว่าอันนี้เนะาะตัดทั้งหลายชอวยเรือกันบบไลเนาะคือไพ่คือความแก่ความเจ็บความตายเนาะแต่สิให้พี่น้องเบิง่งบรรยากาศข้างรังเลยตีต้นเขาเนาะ น้องนนอแมหมเพื่อนนอนจังซี่เลยเนาะแล้วก็มีศาดมาให้อแมาพ่อมามื้อนี้สองขันรถดอะอสองขันรถอ่ะกะห้องอ่ะมันก,เเนนกเเ็เต็มเบิดเนาะเต็มเบิดเต็มเบิดเต็มเบิดมันก็เต็มหออ้องข่อยนี่ชายเขาเนาะอ,อ,อย่านี้เด็กน้องเอ้ยเป็นกพน,น่อนน่องจะซีเร้เนาะ ข่อยก็มีหมุนแล้วเนาะหมนเอาเลยบ่เนาะนี่ไปช,นะชิบไปถ่ายข้างในเนาะไปสิบ่ว่าจะได้บ่วเด้ดเนาะมีเด็กหน่อยมีผูนนะ้ใหญ่เนาะโอ้โหสิได้ยินเสียงข่อยหรืนะอบ่เนาะข่อยใส่หูฟนะังเนาะนี่ซองขันโหลดเนาะมาเพิม่มมืออื่นกันนะสิเพิ่มอีกเนะาะบัว่า มีคนมาตลอดเต้อพส่น้องเมนวาสิบ่มีคนมาคนเดินห้างกับบ้านมีร้ายดีเนาะเขาของเขาคือเขาอพยพยบมาจากต่างประเทศบอคือตอนกลับมาตอนสงการนี่เนะาะคนนังมานะเมยเป็นตีตนเนาะ จะให้กำลังใจ้กันดีกว่าเนอพี่น้องเนะาะว่ามองไรเนาะน่าก็ไมโ,โหวว่ามันสินใหายไปตอนไหนเนาะหลกพวกนี้ดูสิบวกาดเขาดิมองใคอยังว่าคนได้นวดในห่วงเนาะนแล้วเขาเนี่ยตี ่นบออยากปล่อยออกเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนนะเพ่นปล่อยออกไว้เนาะเพราะว่ามันกะปล่อยอันนี้บัตี้กาแบบว่ามันเพิ่นกะเคียงขัดขึ้นเนาะสิปล่อยเมื่อกะอยากเนยเนาะอยากนํำไปแพร่เสือเพราะว่าเสือมันกะบอกอาการนะแต่จ้าวหัวใครมาต่ทางไหนเนาะในตอน เป็นกำลังใจให้เนะาะเจ้าน้าที่เพิ่นกะทำงานอย่างนักเนาะประชาชนกะดูแลบประชาชนเนาะใคยที่เฮ้าบอกว่า,วาเป็นประสบการณ์เลย่นอะเป็นเนาะวะถ่าไยไว้ให้เบิ่งเนาะคูมาในนอนเพื่อนนะกะทำไมเนาะ นานหองห่อนนะนสบายดีหลกหน่อยตาพุ้นตก,ก,กนี่ก็้ยเข้าวชินนดจังไลยเนาะไปตน้นตาดกับบุมนะมี่เนาะบางคนกนโ้ยนี่เต่นก็นคือสีดีเนาะถ้าเป็น ว่าเต็นนะนะเป็นเต็นต่างบางบาง,บางอยู่บบกว่าเห้ไดนนวดเนาะไปเต็นบางๆก็ไดเนาะเพราะอะไรบาง,บาง,นนะบางคนบางอันนี้แล้วก็มีพรรัดลมก็คือซีดีเนาะแล้วก็ห้องน้ำอยู่มองกลางจักอันหนึ่งเนาะห้องอาห้องน้ำนะต่างขึ้นไม่จะสีกันขึ้นซีดีเพราะว่าคนมันห้ายเนาะขยายพื้นที่ออกก็ พ <CD S 2> ื้สีดีขึ้นนะนะโอ้าวเข้ากับมันมีม่นมีคำบรรยายเนาะคือแบบให้พี่น้องเบิ่งตามที่เห็นนั่นแหละเจตุลไปกับแักคสเดมเมื่อมือไรเนาะเพิ่นกัอาบน้ำอยู่จะสีเลยบ่มีห้องน้ำอยู่เรือพี่น้อง ตัวหนึ่งอยู่ข้างในของน้ำาแต่ผู้ชายนะอาบอาบด้จัเซี่เลยเนาะไม่หยิ่งน่ะอาอาสิเข้าข้างในเนาะเ<น>ข้ากถ้ามากำคานะก็ต้องสื่อเองแนะ่นอะเพราะว่าเพิ่นกับบุหัวจำนวนจำนวนคนสิมีเทอร์ไอ่์น,นะคืขอข่ยมาเม่อว่านี่เนะี่ตอนแรกแรแต่ข่ยมาตอนแรกนะไข่ก็มา ตอนเพินเ่นแจกเขาวบันไในมาตอนเพินเ่นแจกเขานะมาหอดตอนใบซองเพิ่กนกะแจกเขาเนะแต่ว่าโบหัวปุรมาะาันนี้เลาสิมีหยังอยู่โบเนาะสิได้กินเขาอยูโบหนะมีกาเป็นห้องนาเนาะสีต้น เนาะเร่องทิเฮ็ดจั่งไงเนาะอยากให้รัฐบาลเห็นเนาะบ่แเม่นนะกระเพิ่นกระเท็นได้หละเนาะรัฐบาลนะก็ะและแต่ถ้ามียังเพิ่มขึ้นเนาะเสริมขึ้นก็คือสิดีเนะาะค่ะสิ่ักรเพิงน,นะอุนประชาชนเนาะคอยกันเจ้าหน้าที่เนาะเป็นกำลังใจให้พยาบาล หักประเทศชาติตัวเองได้ายเนาะหากประชาชนของตัวเองไมร้ายหากประเทศเาวเนาะหากคนลาากาสีห้เหามองดูกัน่วยค่มหักกันเอ็นดูกันเนาะตัวเดือเกิดกุลกันในกันเนาะ หอมมาของไห่นนีน้องเบิร์ใครกับปิดผ่าปิดจมูกก็โหโหมูว่าสินียิงย่งเล่าบอกอื่นจะสิบคนมยู่ไปนอนดีใจเนาะมีคุณน้องเบิร์ ห้องหน้ำขหหองนม่ก็บมีเนาะต้องแตาไหนแป่งสั้นดูจังหวี่ห้องหน้ำมันมีอันเดียวแต่มันก็บม่ค่อยสะอาดปางไหนอ๋อไปชิมอะไรขนมแม่ไทยเหรอขนงเบิ้งเขาเพิ่นกับพวกท่านเนี่ยกินสำเนาะหน้าเช้ากินเองเพราะว่าเพิ่อนมนาทำเนี่ย มาคำกว่าข่อยมาเนาะว่านนี่ไปชิมเม่อหองเลยเลิอพี่น้องไปเรียนสาวกะิีไทยให้พี่น้องเบ่งต่อนอะ่าเป็นแนวใดข่อยกะสีนะาหานอนอาบนา้ำให้เบ่งมองมองข่อยอยู่กันยังไง นี่ห้องน้ำบนในเขานะแล้วกานี่มองในนอนนะฝนตกกับบนนาวปนไดอันนี้ฝนตกเข้ากับสีนาวแล้วผู้ว่ามืเอื่นเพื่อนสิบมาจากไหนเนาะเดี๋ยวขาเบิ่งกันอื่นเข่าเลยพี่น้องเข่าแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้เขาเป็นสาวหลกซวยหละนี่กับเขาที่เพิ่นเอาไาให้ ก็เป็นขัวชีนเนาะขัวชีนขัวชีนมูนะมูซับค่ะใส่หยอดสออเสมอแล้วก็ขนียวแล้วก็หมักสมเนื่งหมากแม่งวันก็ได้เลยเอามาหลัจากที่กินข้าวแล้วเนาะ ก็มองขอ่อยโอ้มียังเห็ดพี่เนะอะกินเขาแล้วก็พักกันมานั่งหน้าบ้าน ก็เสียพูดเหรอครับาบายพูเสียก็ยังอ่อนอยู่ยังยังอยู่แม่ยังกินแหรอเดียวอ๋อจะมาทานกินจ้าไม่กินไหวเหรอใช้กินจ้าทำไมบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเขาก็มาตรวจวัดไข้เรียบร้อยแล้วเนาะก็พากันนั่งเฉลยเฉลยพุ่มีแนวเห็ด กันกักตัวบุท่านเมื่อหอดบาดรุนกันนอกเมื่อแรงเพื่อนสีเอาคนมาเท่าไรอีกก็เอาศาสตร์ออกมานั่งอยู่ข้างนอก อากาศมันเย็นไงน้ำหอนคือฝนสินตกนะน,นี่ฝนสิตกคักะตะกบตกตกลังสาวนี้น้อยนึงล่อหลุนมาแรกนาะว่าเพิ่อเสียคนมาเท่าไรอีกเนรอที่มีหม่องนอนอยู่บ่ นี่กสิจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจนาคากดติดตามให้กำลังใจกันเด้อเด้อนาคาขอบคุณขอบใจที่เขามาคอมเมนต์ที่เขามาให้กำลังใจทุกอย่างเนาะแต่ว่าคลิปตัวข่อยไทย,ยคือมั่งยากนาคะคือข่อยถ่ายแต่มืองวาดดีเนาะแล้วก็มัอนี้ข่อยดี มาจบคลิปวันนี้ค่ะฝากเป็นกำลังใจนะค่ะ